สวัสดีครับยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับเข้าสู่การอัปเดตข่าวสารของ Leicester City ก่อนอื่นนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานในการทำคลิปต่อไปก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่องของพวกเราด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับเราจะมาวิเคราะห์สี่ทางเลือกของ Leicester City ในวันที่ไร้เจมส์ เมดิสัน เมื่อเจมส์ เมดิสันได้รับบาดเจ็บอเยโซเปเรสเดนิสปราดและก็เคเรซีอีเฮียเนโซที่ยังไม่พร้อมที่จะลงแข่งดังนั้นเนี่ยเบรนแดน โรเจอร์ผู้จัดการทีมนะครับจะต้องมองหาตัวเลือกใหม่แล้ว เบรนแดน โรเจอร์เชื่อว่าความยืดหยุ่นของทีมเลสเตอร์ซิตี้ในฤดูกาลนี้จะสามารถช่วยพวกเขาเนี่ยรับมือกับอาการบาดเจ็บของเจมส์ เมดิสันและก็สามารถผ่านเข้ารอบสิบหกทีมสุดท้ายของศึกยูโรปาลีกได้ ผู้จัดการทีมเลสเตอร์ซิตี้นะครับเผยว่าเจมส์ เมดิสันมิดฟิลด์คนเก่งจะไม่ต้องเข้ารับการผ่าตัดซ้ำจากอาการบาดเจ็บที่สะโพกหลังจากที่เจ้าตัวนะครับถูกเปลี่ยนตัวออกในช่วงครึ่งแรกในพรีเมียร์ลีกนัดล่าสุดที่จิ้งจอกสยามเลสเตอร์ซิตี้บุกเฉือนชนะเอสตันวิลล่าสองประตูต่อหนึ่งเมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมา ดาวเตะวัยยี่สิบสี่ปีรายนี้นะครับเคยเข้ารับการผ่าตัดอาการเจ็บสะโพกเรื้อรังมาแล้วเมื่อช่วงเดือนกรกฎาคมปีก่อนแต่เมื่อหายเจ็บกลับมาร่วมทีมในเดือนตุลาคมที่ผ่านมาก็สามารถทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมโดยซัดไปทั้งหมดสิบเอ็ดประตูกับอีกสิบแอสซิสต์จากการลงเล่นทั้งหมดสามสิบสองนัดทุกรายการ อาการบาดเจ็บของเจมส์ เมดิสันยังน่าเป็นห่วงสำหรับเลสเตอร์ซิตี้แถมนิสปราดและก็อาเยโซเปเรสก็รับบาดเจ็บเช่นเดียวกันดังนั้นตัวเลือกเป็นไปได้อย่างเคเลซี่ อิเฮียเนโซยังติดโทษแบนห้ามลงการแข่งขัน แต่เบรนโรเจอร์นะครับยังเชื่อว่าสามารถรับมือกับอาการบาดเจ็บของแข้งเหล่านั้นได้สบายเขายังกล่าวว่าสโมสรยังมีผู้เล่นคนอื่นๆที่มีความสามารถและความพร้อมที่จะลงสนามทุกเมื่อ คาดกันว่าสี่ตัวเลือกแทนตำแหน่งเจมส์ เมดิสันของเลสเตอร์ซิตี้นะครับตีเลมัน ลงกองหน้าเมื่อเจมส์ เมดิสันถูกเปลี่ยนตัวออกในเกมพบกับเอสตันวิลล่าแล้วขยับให้ยูริเตเลมันลงในตำแหน่งกองหน้าซึ่งเป็นตำแหน่งที่ถนัดของเตเลมันในขณะที่เล่นให้กับอันเดอร์เลสซึ่งเขาสามารถยิงจากระยะไกลและยังสามารถตัดเกมได้เหมือนที่เจมส์ เมดิสันอีกด้วยอย่างไรก็ตามนะครับขึ้นอยู่กับเบรนโดเจอร์ว่าจะเลือกใช้งานแผนไหนเท่านั้นเอง ติลมันนะครับแล้วก็อับซาดูซูรีในบทบาท Box to Box Box to Box คือผู้เล่นที่สามารถเคลื่อนจากกรอบเขตโทษฝั่งหนึ่งไปยังกรอบเขตโทษอีกฝั่งหนึ่งโดยผู้เล่นสไตล์นี้จึงเป็นผู้เล่นที่มีความอึดสุดๆการเคลื่อนไหวของเขาเนี่ยในกรอบเขตโทษฝั่งของตัวเองไปยังกรอบเขตโทษของฝั่งตรงข้ามในสนามผู้เล่นสไตล์นี้จึงมีความสำคัญมากๆเนื่องจากเป็นผู้เล่นที่วิ่งไปทั่วสนามแบบแรงไม่มีหมดซึ่งบทบาทหน้าที่ Box to Box นะครับก็คือการสนับสนุนเกมรุกและเกมรับนั่นเอง โรเจอร์กล่าวว่าในช่วงเริ่มต้นฤดูกาลแรกนะครับของฮัมซาดูซูรีส่วนมากจะลงเล่นในระบบ สี่ สาม สาม ในขณะที่ฮาร์บี้บรานนะครับยังไม่มีบทบาทสำคัญให้กับทีม แต่เจมส์เมดิสันนั้นสามารถโชว์ผลงานได้อย่างแจ่มกับตำแหน่งปีกซ้าย ในขณะที่เตลมันเองแล้วก็ซูรูรีเล่นในตำแหน่ง box to box ตรงกลาง โดยมีเอ็นดีดีคอยสนับสนุนทางด้านหลัง นี่อาจจะเป็นอีกทางเลือกหนึ่งนะครับสำหรับโรเจอร์ที่ให้ดูซูรีกดดันในสนาม จากนั้นให้ตีละมันเล่นบอลข้างสนามเป็นหลักเพื่อหลีกเลี่ยงการปะทะในการป้องกัน บรานมีบทบาทสำคัญอย่างไร สำหรับฮาร์บี้บรานนะครับอาจจะเป็นเดอะแบกของทีมณเวลานี้เขาสามารถเล่นในตำแหน่งปีกซ้ายร่วมกับเจมี่วาร์ดี้เพื่อเริ่มเกมรุกใน สิบห้า นาทีสุดท้ายเพื่อพลิกเกม ดังนั้นเนี่ยฮาร์บี้บรานจึงร่วมงานกับเจมี่วาร์ดี้และสามารถลงเล่นในตำแหน่งของเจมี่ เมดิสันได้ เขามีประสบการณ์ในตำแหน่งกองกลางตัวรุกตั้งแต่แข้งเยาวชนของเลสเตอร์ซิตี้และในช่วงของเวสต์แฮมยืมตัวเขาไปใช้งานนะครับก็สามารถทำได้ดีด้วย หากฮาร์บี้บรานนะครับย้ายไปเล่นในตำแหน่งกองกลางตัวรุกจริง ก็จะสามารถเปลี่ยนให้มาร์คอันเบรตันมาเล่นในตำแหน่งปีกซ้ายแทนได้ งานยากสำหรับอุนเดอร์ เจงกิตอุนเดอร์นะครับครองบอลได้ดีและมีความเฉียบคมในการส่งผ่านบอลอีกทั้งเคยลงสนามเล่นร่วมกับเจมี่วาร์ดี้มาก่อนแล้ว ดังนั้นอาจจะสามารถส่งเขาแทนเจมี่ เมดิสันได้ แต่เบรนโรเจอร์นะครับกล่าวถึงการขาดประสบการณ์ในการป้องกันของอุนเดอร์เนื่องจากเขายังไม่รับโอกาสในการลงการแข่งขันมากนัก แต่ด้วยที่ไม่มีฟูลแบ็กให้เลือกมากนักในตำแหน่งกองกลางโรเจอร์อาจจะเชื่อมั่นว่าเขาสามารถลงช่วยทีมนัดที่สามจาก สิบเจ็ด นัดได้ สำหรับข่าวต่อไปเจมส์ เมดิสันคือหัวใจแดนกลางของเลสเตอร์ซิตี้หากนับเฉพาะศึกพรีเมียร์ลีกในฤดูกาลนี้ เขามีส่วนร่วมกับประตูจิ้งจอกสยามเลสเตอร์ซิตี้มากถึง สิบสาม ประตู แบ่งเป็นยิงประตูเอง แปด และก็แอสซิสต์อีก ห้า กระนั้นความฝันของมิดฟิลด์ถือกำเนิดขึ้นในเมืองโคเวนทรีก็ไม่ได้สำเร็จเพียงชั่วข้ามคืน เจมส์ เมดิสันถือว่าเป็นอีกหนึ่งคนนะครับต้องพิสูจน์ตัวเองอย่างหนักบนเส้นทางลูกหนัง ที่ไม่ได้มอบความสมหวังให้เสมอไป เขาฝ่าฟันกับอุปสรรคต่างๆนานานะครับกว่าจะถึงระดับนี้ได้ทั้งกัดฟันกดดันนะครับหรือว่าหยุ่มหูขี่ใส่ตามภาษาบ้านเฮากับทั้งโคเวนทรีซิตี้นะครับในศึกลีกวันและก็นอริชซิตี้ในเวทีเดอะแชมเปี้ยนชิพรวมถึงเล่นแบบยืมตัวกับอเบรินในลีกสกอตแลนด์ โอ้โหถือว่าโชกโชนมาซะเหลือเกิน ดาวเตะวัยสี่ปีรายนี้นะครับเรียนรู้จากทุกสโมสรที่เล่น ผ่านบทเรียนที่ทำให้เขาเติบใหญ่ด้วยความเป็นมืออาชีพ เขาตระหนักดีว่าการที่ก้าวมาประสบความสำเร็จเขาต้องพยายามมากกว่าใครโดยเฉพาะการดูแลร่างกายและการฝึกซ้อม สมัยเจมส์ เมดิสันเป็นนักเตะของนอริชซิตี้นะครับระหว่างปี สองพันสิบหก ถึง สองพันสิบแปด ภาพที่ทุกคนได้เห็นจนชินตา คือเขามักจะเดินออกจากสนามซ้อม พร้อมกับถือกล่องบรรจุอาหารที่มีประโยชน์ต่อร่างกาย อาทิเช่น ปลาแซลมอนย่าง ข้าวสวย และไก่อบ เขามอบความสำคัญในเรื่องการกินเป็นอย่างมาก ความพิถีพิถันเหล่านั้นนำไปสู่การทำงานอย่างใกล้ชิด ร่วมกับเชฟประจำสโมสร เจมส์ เมดิสันคอยขอคำแนะนำจากเชฟว่าเขาควรกินอะไร เพื่อเป็นการรักษาระดับความฟิต และสภาพร่างกายในระดับที่สูงที่สุด เพื่อต่อสู้กับฤดูกาลฟุตบอลที่แสนยาวนาน เขาลงมือปฏิบัติตามคำแนะนำของผู้เชี่ยวชาญด้านอาหารอย่างเคร่งครัด สจวต เรฟเบอร์ ผู้อำนวยการกีฬาของนอริชซิตี้เผยว่า เชฟประจำทีมเคยเดินทางไปร่วมทำอาหารที่บ้านของเจมส์ เมดิสัน เขาเป็นนักเตะที่คอยใส่ใจรายละเอียดเล็กน้อยเหล่านี้ ส่งผลให้เขามีความสดในการแข่งขัน มันเป็นส่วนหนึ่งในการฟื้นฟูกล้ามเนื้อขาด้วย เพราะเขาต้องใช้ร่างกายส่วนนี้ในการเตะลูกบอลนับครั้งไม่ถ้วน ช่วงเวลาที่เล่นให้กับนอริชซิตี้เขาเคยมีการบาดเจ็บกล้ามเนื้อเล็กน้อย หลังกลับมาเขาเข้าแคมป์กับกัปตันทีมชาติอังกฤษ รุ่นอายุต่ำกว่า ยี่สิบเอ็ด ปี อย่างไรก็ตามนะครับ เขากลับพลาดในการฝึกซ้อมแค่ สอง วัน แทนที่จะเป็น สอง สัปดาห์ตามการประเมิน นั่นเพราะเขาทำทุกอย่างในการดูแลร่างกายเป็นอย่างดี เวบเบอร์ยังเคยเปิดเผยถึงเรื่องราวนอกสนามที่หลายคนมองว่าเจมส์ เมดิสันนั้นมีภาพลักษณ์ภายนอกแบบแบดบอย แต่สิ่งหนึ่งคนใกล้ชิดยืนยันเป็นสิ่งเดียวกันคือ เขามีความอ่อนน้อมถ่อมตนอยู่ในตัวเองตลอดเวลา ทั้งทรงผม รอยสัก และการสวมใส่รองเท้าสตั๊ดสีฉูดฉาด ผู้คนอาจจะมองว่าเจมส์ เมดิสันนั้นเป็นพวกขี้เกียจหรือตัวเองโด่งดัง ในความเป็นจริงแล้ว เขาคือผู้ชายธรรมดาคนหนึ่ง ที่จอดรถที่สนามซ้อม เก้าโมงเช้า พร้อมกับไปจับมือเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัย และทักทายพนักงานที่เป็นสุภาพสตรี เขายังชอบเดินไปที่โรงอาหารและก็แตะมือกับทุกคนด้วย เขามักจะออกจากสนามซ้อมเป็นคนสุดท้ายเสมอ ฟรีคลิกทุกลูกที่เขายิงได้ ไม่เคยสร้างความประหลาดใจให้กับผมเลย เพราะคุณเฝ้ามองเขา สามวันต่อสัปดาห์ ในการซ้อมยิงลูกบอลเสียบมุมของตะข่ายเป็นจำนวนมากกว่า ยี่สิบ ลูกจากระยะ และมุมที่แตกต่างกันออกไป อย่าว่าแต่ฟรีคิกเลย ผมมองว่าเขาสามารถเล่นในยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกได้สบายเลย เพราะเขามีความสามารถพิเศษ รวมถึงความปรารถนาอย่างแรงกล้า ในการขึ้นไปสู่จุดสูงสุด นี่คือสิ่งที่เวบเบอร์ทิ้งท้าย นี่คือการอุทิศเพื่อฟุตบอลของเจมส์ เมดิสัน เป็นเครื่องยืนยันว่า ทุกคนสามารถมีอาชีพเหมือนกันได้ แต่สิ่งที่คุณมีความแตกต่างจากคนอื่น คือการใส่คำว่ามืออาชีพลงไป ครับผมนี่ก็คือเรื่องราวของเจมส์ เมดิสันนะครับ ผู้ถวายชีวิตให้กับวงการฟุตบอล ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานในการทำคลิปต่อไป พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ